เอาเลยครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็อยู่กับผมมิสเตอร์ลีออนเลเลนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับที่ ไม่ค่อยมีทุนนะครับสำหรับ เติมกาวเกมมีตังค์น้อยนะครับ ส่วนมากจะเอาตังค์ไปซื้อขนมซื้ออะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะฮะแต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องไปขอตังค์ใครมาขอตังค์พ่อแม่มา เติมเกมเติมอะไรแล้วนะฮะ หลายๆคนที่มีทุนน้อยนะฮะ ก็ผมแนะนำแอปนี้นะครับแอปนี้จะเป็นแอปแจกตังค์นะครับซึ่งเขาแจกได้แน่นอน 100% นะครับมันไม่ใช่แค่ ประเทศไทยที่จะเล่นแค่แอปนี้แอปเดียวนะครับ มันมีหลายๆประเทศเลยที่เขาเล่นด้วยกันนะครับรับรองว่าแอปนี้อยู่นานนะครับแอปนี้ก็อยู่มานานแล้วแหละนะครับ ไม่มีวันปิด ไปกระทันหันแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเก็บได้นะฮะ เรามาดูส่วนของหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะเป็น ให้นะครับตรงนี้จะเป็น เดือนที่เราสะสมมานะฮะ วันนี้ ได้สะสม15เหรียญนะครับมันจะเป็นเดือนฝั่งนี้จะเป็นนี่ตรงนี้จะเป็นให้กด เพื่อคลิกเพื่อบวก2นะฮะเหรียญนะฮะบวก2เหรียญนะฮะ กดตรงนี้ครับเพื่อรับนะฮะ ก็จะได้ดูโฆษณานะครับ มันก็จะได้รับนะฮะ บางครั้งมันให้ดูบางครั้งมันก็ไม่ให้ดูนะมันก็ให้เรารับเหรียญไปเลย ได้ประมาณ3เหรียญมั้ง3นะครับมันบวก2ไง โอเคพอได้แล้วเราก็ ปิดไป แล้วสักครู่หนึ่งแค่มันนับ115วิมั้ง116วินี่แหละนะครับมันก็จะได้กดมาอีกครั้งให้เรากดอีกครั้งนะครับรับไปเรื่อยๆมันก็นับเร็วอยู่นะไม่ใช่ว่านับแค่แป๊บเดียว นี่ฮะเราก็ได้มา ได้รับเหรียญมา3เหรียญนะฮะ ถามว่าแลกยังไงนะครับเราก็กดมาตรงแรกนะครับมันเป็นภาษาไทยฮะมันเป็นภาษาไทยดูง่ายนะครับกดมาที่ว่าแลกนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทองนะครับเหรียญนะฮะ เก็บให้ถึง 9,500 เหรียญนะฮะเราสามารถแลกบัตรเติมเงินของเครือข่าย ของ True Move H กับ True Move S กับ เดี๋ยวนะ ของ True Move S กับ DTAC กับ AIS นะฮะ3เครือข่ายนี้นะฮะ AIS DTAC กับ AIS นะฮะเอ้ย True Move S กับ DTAC กับ AIS นะฮะนี่ตรงนี้นะครับเราสามารถแลกได้แต่ถ้าเราเก็บถึง 18,000 เหรียญนะฮะเราสามารถแลกบัตรเติมเงิน200 บาทได้นะฮะ เรียก partner ก็ได้นะฮะ เก็บตังค์นี่เป็นตังค์จริงๆเลยนะฮะ ในบัตรเติมเงินแค่เก็บให้ถึง 9,500 เหรียญแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้บัตรเติมเงินมาตั้ง100 บาทแล้วนะครับง่ายๆเลยนะฮะซึ่งผมกำลังเก็บอยู่นะครับกิจกรรมก็มีมากมายครับ นะครับ ตอนแรกผมก็ไปเล่นแอปอื่นแหละแต่ว่าแอปอื่นมันยังไงไม่รู้อ่ะปิดไวอ่ะนะครับอยู่ดีๆก็หายไปนะฮะแอปนี้อยู่นานนะฮะแอปนี้จะมีให้เป่ายิงฉุบด้วยนะครับตรงนี้จะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบแต่ละคนเราแต่ละครั้งถ้าเราชนะเราจะได้ เหรียญมา30เหรียญนะครับ ถ้าใครชนะไปเรื่อยๆนะถ้าเราแพ้ เราก็โดนหักไปอีก30นะครับเหมือนเขาแบบเป่ายิงฉุบแลก เหรียญกันอะไรประมาณนี้เล่นกับผู้อื่นนะเล่นไม่ใช่เล่นกับ AI เล่นกับบอทนะเล่นกับคนจริงๆนะครับที่เขาออนไลน์อยู่นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ตังค์ไปเติมกาวเกมนะครับผมแนะนำแอปนี้นะครับเพื่อจะไม่ยุ่งยากนะครับ แค่เรา มากดทำกิจกรรมที่มันบอกนะครับกิจกรรมมันก็แจกเยอะมากมายนะฮะ ไม่ใช่ว่า แจกน้อยนะครับมีมากมายเลยโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าฮะ